สังเกตสัญญาณจะเป็นคลื่นลูกใหญ่ แบบนี้ก็น่าจะช่วยป้องกันการเกิดซัลเฟตของแบตเตอรี่ได้ หม้อแปลงตัวนี้ก็คือหม้อแปลงตัวเดียวกันกับที่ผมได้ถ่ายในคลิปที่ผ่านๆมา ก็คือเป็นหม้อแปลงขนาด 3 แอมป์ความต้านทานขด 220 โวลต์ 75.3 โอห์ม ความต้านทานขด 12 โวลต์ 0.2 โอห์ม ในตอนที่ผ่านๆมานั้นผมได้ใช้ไดโอดตัวเดียวมาทำการชาร์จไฟ แต่ตอนนี้ผมได้ใช้เป็นบริดจ์ไดโอดมาทำการชาร์จไฟ เพื่อดูว่าการชาร์จด้วยไดโอดกับการชาร์จด้วยบริดจ์ไดโอดจะมีความเร็วแรงกว่า 2 เท่าจริงหรือไม่ จะทำการวัดไฟที่หม้อแปลงก่อนขด 12 โวลต์ได้เท่าไหร่ ขด 12 โวลต์ได้ 12.99 โวลต์ ก็คือ 13 โวลต์ เมื่อผ่านบริดจ์ไดโอดมาแล้วจะเป็นเท่าไหร่ ได้ 3.6 โวลต์ ต่อไปวัดไฟกระแสตรง ที่ขด 12 โวลต์ ก่อนผ่านบริดจ์ไดโอดวัดได้ 0.7 โวลต์สวิง หลังผ่านบริดจ์ไดโอดมาแล้วก็จะเป็นไฟตรง วัดได้ 11.57 โวลต์ การต่อวงจรก็จะเป็นแบบนี้ครับ สังเกตขั้วบวกขั้วเดียวก็พอ หรือจะมีสัญลักษณ์บอก ตรงนี้ว่าขั้วบวก ถ้าไม่มีก็ให้ดูขาที่มันแปลกกว่าเขา ขาที่แปลกก็คือขานี้ครับ ก็คือขั้วบวก เมื่อทราบขั้วบวก แนวทะแยงก็คือขั้วลบ และ2ขาที่เหลือก็คือไฟ AC ไฟ AC สามารถสลับขั้วได้ และนี่ก็คือวงจรชาร์จแบตมอเตอร์ไซค์ขนาด 5 แอมป์อาว 10 ชั่วโมง ชาร์จด้วยบริดจ์ไดโอด จะเร็วแรงกว่าไดโอดตัวเดียว 2 เท่าหรือไม่ ผมจะทำการวัดสัญญาณ ผมจะวัดสัญญาณหม้อแปลง 12 โวลต์ก่อนผ่านบริดจ์ไดโอดมา ว่าได้เท่าไหร่ ความถี่ 50 เฮิรตซ์ ไฟต่ำสุดลบ 18 โวลต์ สูงสุด 18.8 โวลต์ root mean square ที่ 13.08 โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 36.4 โวลต์ ทีนี้ผมจะวัดไฟที่ผ่านบริดจ์ไดโอดมาแล้วก็คือวัดที่ขั้วลบและขั้วบวกของบริดจ์ไดโอด ความถี่ก็จะกลายเป็น 100 เฮิรตซ์ ไฟต่ำสุด 400 มิลลิโวลต์ ไฟสูงสุด 18 โวลต์ root mean square อยู่ที่ 12.8 โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 17.6 โวลต์ ผมได้ปล่อยไฟด้วยหลอด 12 โวลต์ 5 วัตต์เต็ม ก็คือปล่อยไฟชั่วโมงละประมาณ 430 มิลลิแอมป์ ปล่อยไฟไปแล้ว 5 ชั่วโมง ไฟตกเหลือ 11.67 โวลต์ ตอนนี้ก็จะมาปล่อยอีก 1 รอบ ก็รวมเป็น 2 รอบ รอบนี้ก็จะปล่อยให้เหลือ 11.93 โวลต์ ก็จะทำการชาร์จทันที พอคีบลงไปก็ได้ 11.90 โวลต์เลยครับ ผมก็จะทำการชาร์จได้ทันทีเลยครับ ผมปล่อยไฟไปรวม 2 ครั้งใช้เวลา 5 ชั่วโมง 1 นาที ผมก็จะทำการชาร์จ ไฟขึ้นมาที่ 12.5 กระแสขึ้นมาที่ 1.1 แอมป์ ผ่านไป 1 นาที ไฟขึ้นมาที่ 12.81 โวลต์ กระแสลดเหลือ 1.06 แอมป์ สังเกตสัญญาณจะเป็นคลื่นลูกใหญ่ แบบนี้ก็น่าจะช่วยป้องกันการเกิดซัลเฟตของแบตเตอรี่ได้ ผ่านไป 3 นาทีไฟขึ้นมาที่ 12.8 โวลต์ กระแส ลดเหลือ 1.09 แอมป์ อุณหภูมิหม้อแปลงสูงสุดอยู่ที่ 33.8 องศาเซลเซียส อุณหภูมิแบตเตอรี่สูงสุดอยู่ที่ 30.6 องศาเซลเซียส อุณหภูมิบริดจ์ไดโอดอยู่ที่ 33.1 องศาเซลเซียส สูงสุด สัญญาณยังแรงอยู่ อุณหภูมิห้อง 29 องศาเซลเซียส ชาร์จไปได้ 5 นาที ผมก็ไปนอน ก็เลยหยุดการชาร์จไว้ ตอนนี้ผมตื่นมาแล้ว ผมก็จะทำการชาร์จต่อ ผมก็จะกดเวลาให้เดินหน้าต่อไป แล้วก็ทำการชาร์จ คีบสายชาร์จเข้าไป สัญญาณก็ยังกระเพื่อมยอดสูงอยู่เลยครับ อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 31 องศาเซลเซียส ผ่านไป 30 นาที ไฟขึ้นมาที่ 12.93 โวลต์ กระแสลดเหลือ 1.01 แอมป์ อุณหภูมิหม้อแปลงสูงสุดอยู่ที่ 39.3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิแบตเตอรี่อยู่ที่ 33.2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิบริดจ์ไดโอดอยู่ที่ 47.4 องศาเซลเซียส สูงสุด อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 31 องศาเซลเซียส ลุกขึ้นสังเกตดูยอดจะแหลมสูง น่าจะช่วยในเรื่องการป้องกันซัลเฟตได้ครับ ผ่านไป 1 ชั่วโมง 4 นาที ไฟขึ้นมาที่ 13.22 โวลต์ กระแสลดเหลือ 863 มิลลิแอมป์ อุณหภูมิหม้อแปลงสูงสุดอยู่ที่ 41.1 องศาเซลเซียส อุณหภูมิแบตเตอรี่สูงสุดอยู่ที่ 34.6 องศาเซลเซียส อุณหภูมิบริดจ์ไดโอดอยู่ที่สูงสุด 53.6 องศาเซลเซียส อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 31 องศาเซลเซียส สัญญาณไฟตรงสังเกตยังกระเพื่อมแรงอยู่ น่าจะช่วยในการป้องกันซัลเฟตได้ ผ่านไป 2 ชั่วโมง 1 นาที ไฟขึ้นมาที่ 13.97 โวลต์ กระแส ลดเหลือ 652 มิลลิแอมป์ อุณหภูมิหม้อแปลงอยู่ที่สูงสุด 43.1 องศาเซลเซียส อุณหภูมิแบตเตอรี่สูงสุดอยู่ที่ 35.2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิบริดจ์ไดโอดอยู่ที่สูงสุด 52 องศาเซลเซียส แต่จะลดความแรงลง อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 30 องศาเซลเซียส ผ่านไป 2 ชั่วโมง 19 นาที ไฟดีดขึ้นมาที่ 14.41 โวลต์ กระแสลดเหลือ 490 มิลลิแอมป์ อุณหภูมิหม้อแปลงสูงสุดอยู่ที่ 42.5 องศาเซลเซียส อุณหภูมิแบตเตอรี่อยู่ที่ 35.2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิที่บริดจ์ไดโอดอยู่ที่ 46.2 องศาเซลเซียส สูงสุด อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 30 องศาเซลเซียส สัญญาณไฟตรงยังกระเพื่อมอยู่ ผ่านไป 2 ชั่วโมง 53 นาที ไฟขึ้นมาที่ 15 โวลต์ กระแสลดเหลือ 310 มิลลิแอมป์ ผมก็จะยุติการชาร์จที่ 15 โวลต์ เพราะว่าถ้าเลย 15 โวลต์ไปก็อาจทำให้แบตเสื่อมไวมากครับ อุณหภูมิหม้อแปลงสูงสุดอยู่ที่ 41.6 องศาเซลเซียส อุณหภูมิบริดจ์ไดโอดอยู่ที่สูงสุด 33.3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิแบตเตอรี่สูงสุดอยู่ที่ 35.4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 30 องศาเซลเซียส สัญญาณไฟตรงยังกระเพื่อมอยู่เล็กน้อย ไฟต่ำสุดอยู่ที่ 14.4 โวลต์ สูงสุดอยู่ที่ 16.4 โวลต์ root mean square อยู่ที่ 15.5 โวลต์ ผมก็จะวัดสัญญาณ และนี่ก็คือสัญญาณก่อนผ่านบริดจ์ไดโอดมาหรือสัญญาณหม้อแปลง สังเกตยอดบนกับยอดล่างจะหดลงเล็กน้อย ไฟลบ 17.2 โวลต์ ไฟบวก 17.6 โวลต์ root mean square อยู่ที่ 12.8 โวลต์ ความถี่ 50 เฮิรตซ์ peak to peak อยู่ที่ 34.8 โวลต์ ผมก็จะยุติการชาร์จที่ 2 ชั่วโมง 57 นาที ได้ไฟที่ 15.04 โวลต์ กระแสลดเหลือ 295 มิลลิแอมป์ผมก็จะทำการหยุดการชาร์จ ไฟก็จะตกลงมาทันที ผมก็จะจับเวลาว่าเมื่อแบตเตอรี่เย็นแล้ว ไฟจะตกเหลือกี่โวลต์ สังเกตดูตอนนี้ไม่มีการชาร์จแล้ว ไฟของหม้อแปลง 12 โวลต์ หรือไฟก่อนผ่านบริดจ์ไดโอดมา ลุกขึ้นสัญญาณจะสวยงาม และยอดก็จะแหลมครับ ไฟลบที่ 18 โวลต์ ไฟบวกที่ 18.4 โวลต์ root mean square ที่ 13.1 โวลต์ peak to peak 36.4 โวลต์ ความถี่ 50 เฮิรตซ์ ผ่านไป 2 นาที ไฟตกเหลือ 13.21 โวลต์ ผ่านไป 1 ชั่วโมง ไฟตกเหลือ 13.06 โวลต์ ผ่านไป 2 ชั่วโมง ไฟตกเหลือ 13.03 โวลต์ ผ่านไป 3 ชั่วโมง ไฟตกลงมาเหลือ 13.01 โวลต์ อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 29 องศาเซลเซียส ผ่านไป 4 ชั่วโมง ไฟตกเหลือ 12.99 โวลต์ อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 29 องศาเซลเซียส ผ่านไป 5 ชั่วโมง ไฟตกลงเหลือ 12.98 โวลต์ ผ่านไป 18 ชั่วโมง ไฟตกเหลือ 12.89 โวลต์ แบตมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ชาร์จเต็มอยู่ที่ 13 โวลต์ ได้ 12.89 โวลต์ ก็ถือว่าชาร์จได้ใกล้เคียงครับ เพราะว่านี่ก็คือการชาร์จแบบเร็ว การชาร์จเร็วก็จะทำให้แบตชาร์จได้ไม่ค่อยเต็ม และการใช้ก็จะหมดเร็วกว่าการชาร์จช้าครับ จากนั้นผมก็จะทำการปล่อยไฟด้วยหลอดไส้ 12 โวลต์ 5 วัตต์เต็ม ก็คือปล่อยไฟประมาณชั่วโมงละ 430 มิลลิแอมป์ผมจะปล่อยไฟ 5 ชั่วโมงดูว่าไฟจะตกเหลือเท่าไหร่ ผมก็จะทำการจับเวลาไปด้วย ไฟตกลงทันที 12.75 โวลต์ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียส ผ่านไป 1 นาที ไฟตกเหลือ 12.63 โวลต์ ผ่านไป 2 ชั่วโมง ไฟตกเหลือ 12.28 โวลต์ อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 32 องศาเซลเซียส ผ่านไป 3 ชั่วโมง ไฟตกเหลือ 12.09 โวลต์ อุณหภูมิห้อง 31 องศาเซลเซียส ผ่านไป 3 ชั่วโมง 29 นาที ไฟตกเหลือ 11.98 โวลต์ อุณหภูมิห้องอยู่ที่ 31 องศาเซลเซียส ผ่านไป 3 ชั่วโมง 31 นาที ไฟตกเหลือ 11.97 โวลต์ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 31 องศาเซลเซียส ผ่านไป 4 ชั่วโมง 1 นาที ไฟตกเหลือ 11.85 โวลต์ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 31 องศาเซลเซียส ปล่อยไฟไปครบ 5 ชั่วโมง 1 นาที ไฟตกเหลือ 11.49 โวลต์ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 30 องศาเซลเซียส ผมจะปลดออก ไฟก็จะดีดขึ้นทันที ผมจะรอดูว่าแบตเตอรี่เย็นแล้ว ไฟจะขึ้นมาที่กี่โวลต์ ผ่านไป 1 นาที ไฟดีดขึ้นมาที่ 11.7 โวลต์ ผ่านไป 1 ชั่วโมง ไฟดีดขึ้นมาที่ 11.88 โวลต์ อุณหภูมิห้อง 30 องศาเซลเซียส ผ่านไป 2 ชั่วโมง ไฟดีดขึ้นมาที่ 11.91 โวลต์ ผ่านไป 3 ชั่วโมง ไฟดีดขึ้นมาที่ 11.94 โวลต์ ผ่านไป 19 ชั่วโมง ไฟดีดขึ้นมาที่ 12.02 โวลต์ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียส ผ่านไป 20 ชั่วโมง ไฟดีดขึ้นมาที่ 12.02 โวลต์ ยังเท่าเดิม อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 34 องศาเซลเซียส ผ่านไป 21 ชั่วโมง ไฟดีดขึ้นมาที่ 12.02 โวลต์ เท่าเดิม อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 33 องศาเซลเซียส
IDEA 209 ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยบริดไดโอดเร็วแรงสุด หม้อแปลง 12 โวลต์ 3 แอมป์กระตุกแรง น่าจะป้องกันซัลเฟตได้ดี ตารางการชาร์จแบตมอเตอร์ไซค์แบบกึ่งแห้งหรือแบบ MF ขนาด 12 โวลต์ 5 แอมป์อาว 10 ชั่วโมง เป็นแบตใหม่แกะกล่องสั่งจากออนไลน์ วัดไฟครั้งแรกได้ 13.02 โวลต์ การชาร์จครั้งนี้เป็นการชาร์จครั้งที่ 9 ใช้หม้อแปลงขนาด 12 โวลต์ 3 แอมป์บริดไดโอดเบอร์ KBPC 5010 ทนกระแสสูงสุด 50 แอมป์ 1,000 โวลต์ ปล่อยไฟแบตเตอรี่ออกด้วยหลอดไฟรถยนต์ ขนาด 5 วัตต์เต็ม เท่ากับปล่อยไฟชั่วโมงละประมาณ 430 มิลลิแอมป์ปล่อยไฟ 2 ครั้งรวมกัน 5 ชั่วโมง 1 นาที ไฟตกจากแบตขณะเย็น 12.97 โวลต์ เหลือ 11.67 โวลต์ แล้วเริ่มการชาร์จทันที ชาร์จแบบ cycle use อยู่ในช่วง 14.4 โวลต์ ถึง 14.9 โวลต์ สูงสุดไม่เกิน 15 โวลต์ รถนิสสันนาวาร่า NP 300 ชาร์จไฟขณะเดินเบาน่าจะอยู่ที่ 14 โวลต์ เหยียบคันเร่งสุดอยู่ที่ 14.2 โวลต์ น่าจะเป็นการชาร์จแบบ standby use เมื่อดับเครื่องยนต์ ถ้าเป็นแบตพานาโซนิกแบตใหม่แกะกล่อง รอแบตเย็นแล้วจะวัดไฟได้ 13 โวลต์ เท่ากันกับแบตมอเตอร์ไซค์ที่ทำการทดสอบนี้ แต่บางยี่ห้อของใหม่แกะกล่องวัดได้เพียง 12.6 โวลต์เท่านั้น แต่ก็ใช้งานได้ปกติ เริ่มชาร์จที่แบต 11.67 โวลต์ คีบสายชาร์จไฟขึ้นทันที 12.36 โวลต์ กระแสสูงสุด 1.241 แอมป์ ผ่านไป 2 ชั่วโมง 19 นาที ไฟขึ้นมาที่ 14.41 โวลต์ กระแส 490 มิลลิแอมป์ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 30 องศาเซลเซียส ที่ 14.4 โวลต์ ก็แสดงว่าน่าจะชาร์จเต็มแล้ว ผ่านไป 2 ชั่วโมง 53 นาที ไฟขึ้นมาที่ 15 โวลต์ กระแส 311 มิลลิแอมป์ อุณหภูมิห้อง 30 องศาเซลเซียส ชาร์จได้สูงสุดที่ 15 โวลต์แล้วต้องหยุดการชาร์จทันที เพราะอาจทำให้แบตเสื่อมไวมากๆครับ ผ่านไป 2 ชั่วโมง 57 นาที ไฟขึ้นมาที่ 15.03 โวลต์ กระแส 294 มิลลิแอมป์ ปลดสายชาร์จออก ผ่านไป 2 นาที ไฟตกจาก 15.03 โวลต์ เหลือ 13.21 โวลต์ ผ่านไป 18 ชั่วโมง แบตเตอรี่เย็นแล้วไฟตกเหลือ 12.89 โวลต์ แสดงว่าน่าจะชาร์จเต็มแล้ว เพราะการชาร์จเต็มน่าจะอยู่ที่ 13 โวลต์ บางยี่ห้อชาร์จเต็มอยู่ที่ 12.6 โวลต์เท่านั้น จากนั้นก็ปล่อยไฟออก โดยใช้หลอดไฟขนาด 12 โวลต์ 5 วัตต์เต็ม เท่ากับปล่อยไฟชั่วโมงละ 430 มิลลิแอมป์ ผ่านไป 1 นาทีแบตตกจาก 12.89 โวลต์ เหลือ 12.63 โวลต์ ผ่านไป 5 ชั่วโมง 1 นาทีแบตตกเหลือ 11.49 โวลต์ อุณหภูมิห้อง 30 องศาเซลเซียส ยุติการปล่อยไฟ ไฟดีดขึ้นทันที ผ่านไป 1 ชั่วโมง ไฟดีดขึ้นเป็น 11.88 โวลต์ อุณหภูมิห้องทดสอบอยู่ที่ 30 องศาเซลเซียส ผ่านไป 21 ชั่วโมง 5 นาที ไฟดีดขึ้นเป็น 12.02 โวลต์ อุณหภูมิห้องที่ทดสอบอยู่ที่ 33 องศาเซลเซียส สรุปการชาร์จด้วยบริดจ์ไดโอดเร็วแรงกว่าการชาร์จด้วยไดโอดประมาณ 1 ชั่วโมง ชาร์จด้วยหม้อแปลงขนาด 12 โวลต์ 3 แอมป์ตัวเดียวกัน 12 โวลต์ 3 แอมป์บวกไดโอด 1 ตัวก็คือตารางนี้ ส่วนตรงนี้ก็คือ 12 โวลต์ 3 แอมป์บวกบริดจ์ไดโอดก็คือตารางนี้ สังเกตดูก็จะชาร์จเร็วกว่ากัน 1 ชั่วโมงครับ ส่วนหม้อแปลง 1 แอมป์ 2 แอมป์และ 3 แอมป์ที่ชาร์จด้วยบริดจ์ไดโอดจะเสร็จเร็วพอๆกันหรือใกล้เคียงกัน นี่ก็คือหม้อแปลง 1 แอมป์ 2 แอมป์ 3 แอมป์ สังเกตว่ามันจะชาร์จเร็วได้ใกล้เคียงกันเลยครับ สาเหตุก็น่าจะเป็นไปตามสูตร VIR คือแบตเตอรี่ที่มีแอมป์สูงจะมีความต้านทานที่ต่ำกว่าแบตเตอรี่ที่มีแอมป์ต่ำ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นชาร์จแบตที่มีแอมป์สูงกว่า 5 แอมป์หม้อแปลง 2 แอมป์ก็จะชาร์จเร็วกว่าหม้อแปลง 1 แอมป์และหม้อแปลง 3 แอมป์ก็จะชาร์จเร็วกว่าหม้อแปลง 2 แอมป์ได้อย่างชัดเจนหรือชาร์จเร็วกว่าเป็น 2 เท่าครับ หมายถึงชาร์จแบบบริดจ์ไดโอดจะชาร์จเร็วกว่าชาร์จด้วยไดโอด 2 เท่าครับ แต่ข้อเสียก็คือแบตจะชาร์จไม่ค่อยเต็ม และหมดไวกว่าการชาร์จด้วยไดโอดครับ